ครับ ที่ ใช้คนอยู่ขนาดนี้ก็เป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ก็นานๆสิได้เห็นครับเพราะว่าใหญ่แล้วครับพอใหญ่เสร็จแล้ว สิบ่ค่อยคุ้นคนครับ สิเพรียวแล้วก็แคะ ครับสิไปอยู่ตามป่าซะมากกว่าครับ ก็ให้เห็นครับ มีทั้งตัวผู้ ตัวแม่ครับเป็นน้ำหนึ่งครับ ครับนี่ให้เห็นครับ ก็ที่เหลืออยู่ประมาณนี้ครับตรงนั้นไก่ป่า บางคนก็มาลักยิง กลางคืนมามีคนมาลักยิงครับ ก็ฝากข่าวไปนำเด้อแถวๆท่าโสมน้ำโสมบริเวณแวกนี้ครับ อ่าที่เห็นอยู่ บริเวณอ่าหนองน้ำแถวๆป่าปาล์มแถวนี้ มันบ่แม่นไก่ป่าเด้อครับมันเป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมเป็นไก่เลี้ยงครับ อ่าอย่ามาหายิงหลายครับผมถ้าอยากได้อยากหยังก็มาซื้อเอาครับฝากบอกขโมยขโจรแหน่ครับ อย่ามายิงหลายครับอย่ามาลักยิงหลายครับมันบ่แม่นไก่ป่าเด้อ ที่ไปนอนกับ บน ทางปาล์มบนต้นปาล์มนะครับมันบ่แม่นไก่ป่า ครับ เป็นไก่บ้านเป็นไก่เลี้ยงครับ อย่าไปยิงครับ สงสารหรือโตนเพิ่นเลี้ยงแหน่ครับกว่าสิใหญ่มาขนาดนี้กว่าสิได้มาขนาดนี้ ลองผิดลองถูกใช้ความอดทนในการลองผิดลองถูกในการเลี้ยงลูกไก่ป่าครับในการต่อไก่ป่าครับ กว่าสิประสบผลสำเร็จเนี่ย ใช้ตั้งสามปีครับในการเพาะเลี้ยงไก่ป่าครับ บ่แม่นว่าท่านสิมาเห็นปึ๊บโอ้มันเป็นไก่ป่าตัวนี้ยิงเอายิงเอาครับมันสิกลางคืนมันสิบ่มิดดอกครับมันสิบ่คือไก่ป่าทั่วไปตามป่าครับเป็นไก่ป่าลอย แต่ท่านส่องแสงไฟพ้อมันก็สิบินหนีแต่ไก่ป่าชุดนี้ ส่องไปพ้อมันสิบ่บินครับมันสินอนอยู่เฉยๆครับ นั่นก็คือ ไก่ป่าที่ผมเลี้ยงลูกไว้ครับ ฝากบอกครับแถวใดที่ว่ามีไก่ป่าอยู่แถวซอยอนุสาวรีย์ หน้าสายลดารีสอร์ทนั่น มันบ่แม่นไก่ป่า มันเป็นไก่ป่าเลี้ยงครับ เป็นไก่ป่าคนเลี้ยงครับ ไผเลี้ยงก็ผมนี่แหละเลี้ยงครับอย่าไปยิงหลายครับ ฝากบอกครับ ถ้าท่านใดถ้าโจรท่านใดมาเบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าไปยิงครับ ฝากบอกแน่ครับ ช่วงกลางคืน ที่ผ่านมาคืนก่อนๆพู้นผมก็ไปจับได้ครับ เอ๊ะผมมาเบิ่งเอ๊ะยังมาแปลกๆเขาเจ้ามาส่องเบิ่งดินครับส่องเบิ่งดินส่องไปส่องมาสงสงสัยส่องเบิ่งขี้ไก่ล่ะครับ ส่องไปส่องมาผมก็บ่ได้บอกผมบ่ได้ว่าหยังครับ พอสักพักได้ยินเสียงปืนลมดังแป๊กอ่าแล้วก็เสียงไก่บินปับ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 คนที่ยิงถือไก่ล่ะ ผมก็ตะโกนบอกว่า ตะโกนออกไปว่าเป็นไก่เลี้ยงเด้อเป็นไก่เลี้ยงบ่แม่นไก่ป่า เป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมที่ผมเอามาเลี้ยงเขาเจ้าว่าครับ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 ก็บอกว่าอย่ามายิงอีก ก็นี่ครับ นานๆผมจะได้ถ่ายคลิปได้ครับ ถ้าบ่มีไผกวนบ่มีอิหยังยามหัวแต่เช้าผมไก่ก็สิอยู่ปกติ เพราะว่าไก่ซุมนี้มันเป็นไก่ อ่า ตกใจง่ายครับ ก็ซุ่มในระยะไกลๆที่เห็นตัวนี้คือเป็นซุ่มไก่ป่าอ่า น้ำหนึ่งครับ ซุ่มไก่ป่าน้ำหนึ่ง ครับมันสิตกใจง่ายครับ สิเข้าใกล้บ่ได้คือตอนน้อยๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ครับ ใช้เบิ่งครับระยะไกลๆครับ ส่วนมากก็ ที่รอดมาก็รอดจาก หมาครับ หมาหลายโพดครับผม เอ่อหมาหลายครับโพดครับ ก็ฝากบอกท่านใดที่เลี้ยงหมาอยู่แถวอ่าอ่า นี่ครับ ซอยอนุสาวรีย์หนึ่ง ท่าโสมน้ำโสมนี่ครับ อ่าทางนี่ครับ มีหมาตัวยงตัวใหญ่ก็ฝากบอกแน่ครับ อย่าปล่อยมาหลายครับ ว่า ด้านหลังๆนั่นน่ะ แถวป่าปามแถว อ่าไสลดารีสอร์ทเขาเจ้าปล่อยไก่เลี้ยงไก่ป่าไว้ครับ ไก่ป่าไผก็มักหมาไผก็มักครับ อ่า ขังไว้แน่ครับ หมาหั่นครับ ถ้าเป็นหมาล่าไก่ล่าหยังก็อย่าปล่อยครับ อย่าปล่อยออกมาหลายครับอ่าถ้าเฮ็ดคอกไว้แล้วก็ขังไว้ตลอดแหล้วครับหมา ครับผมฝากบอกครับ ฝากคลิปบอก มีหมาแล้วเฮ็ดกรงขังหมาไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าปล่อยหลายครับหมาครับ อ่า มันมาไล่ไก่ชาวบ้านชาวช่องเขาแถวบริเวณ <coughs> บริเวณนี้เขาเจ้าเลิกเลี้ยงไก่ไปหลายแล้วครับฝากบอกท่านไปครับเขาเจ้าเลี้ยงไก่ชนไก่หยังเขาเจ้าเลิกเลี้ยงไปหลายรายแล้วครับบ่ต่ำกว่าห้าหกรายแล้วครับ หมาตัวใหญ่มันมาไล่กัดครับ แต่ว่าหมา มันก็ไล่กัดไก่ผมอยู่กับเก่งครับ อ่าหมามาไล่กัดไก่ป่าพันธุ์ผสมไปครับ ผมเพราะว่า <coughs> มันเป็นไก่ตัวนั้นก็จำได้มันเป็นไก่ป่ามันบินเลยเหรอครับ มันบินหนีหมาแล้วล่ะ แต่มันบ่บินขึ้นต้นไม้มันมาบินลงลงดิน บินลงดินก็สิไป เอ่อซ่อนตัวไว้ตามพงหญ้าก็เสร็จหมาครับ ครับ ที่เห็นเห็นอยู่ตัวนี้ซุมนี่ก็หมาไล่อยู่เสมอครับ แต่ว่ามันบินบินเกาะต้นไม้ครับ บินในระยะประมาณบ่ต่ำกว่าสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรเลยครับ บินบินเกาะต้นไม้ครับ ถ้าตัวใดบินมุดลงดินก็เรียบร้อยตามกอหญ้าก็เสร็จหมาครับ อันนั้นผมบ่ได้ว่ากันครับถ้าบินลงดินเสร็จหมานี่ตามกอหญ้าเพราะว่า มันสุดวิสัยของลูกไก่ป่าแล้วครับผมให้เบิ่ง ถ้าบ่มีหมา มารบกวน ถ้าบ่มีแมวมารบกวน ถ้าบ่มีขโมยขโจรมา ลักยิงยามกลางคืน ไก่ป่าผมเนี่ยผมรับประกันแท้บ่ต่ำกว่าร้อยตัวครับ ฝากบอกขโมยขโจรนำแต่ครับ ถ้าท่านมายิงของผมจั่งซี้ผมผม แล้วเอาขายโตละ ร้อยสองร้อยสิบ่ดีบ่ท่าน ที่ผมเลี้ยงไว้นี่คือผมว่าปีนี้ผมสิปล่อยให้มันแพร่ให้ออกลูกก่อนแล้วปีหน้าปีฮื้อผมก็สิ เอาออกมาขายโตบ่จักบาทดอกครับ ขโมยขโจรเอาไปกินเนี่ยคือ ไปซื้อไก่ตามตลาดดีกว่าครับตัวละยี่สิบบาทชิ้นละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทก็กินแซ่บแล้วครับ อันนี้ฝากบอกขโมยขโจรแน่ครับ ทางใดนะครับ ทางอ่าซอยอนุสาวรีย์หนึ่ง หน้าสายลดารีสอร์ทสวนยางนะครับอ่าสวนปาล์มนะครับมันบ่แม่นไก่ป่าดอก มันเป็นไก่ป่าเลี้ยงครับ ไก่ป่าเลี้ยงแต่มันเป็นไก่ป่าแท้แหละทรงไก่ป่าแท้แหละ เบิ่งเบิ่งปึ๊บมันจะแม่นทรงไก่ป่าแท้ ลักษณะคือกันหมดเพราะว่ามันเป็นไก่ป่า พันธุ์ผสมน้ำหนึ่งพอเป็นไก่ป่าร้อยแม่เป็นไก่ต่อครับ นั่นให้เบิ่งครับ ก็เอาแค่นี้เนาะครับเนาะครับ ขอบคุณถ้าอันผู้เก็ดกด ติดตามผมสี่ร้อยสิบสองกว่าท่านครับแล้วจั่งใดก็กดไลค์กดติดตามกด คอมเมนต์มาครับเด้อครับขอบขอบคุณหลายๆครับ